สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการขยายพันธุ์พืชนะครับก็มีด้วยกันหลายวิธีด้วยกันนะครับที่เป็นที่นิยมกันตอนนี้ก็มีการติดตาต่อกิ่งนะครับการปักชำการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งซึ่งตอนนี้ได้รับความสนใจพอสมควรทีเดียวแล้วก็สามารถขยายพันธุ์พืชได้คราวละมากๆด้วยนั่นก็คือการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับ
การขยายพันธุ์พืชโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั้นนะคะ สามารถจะขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมากในเวลาที่กำหนด เนื่องจากว่าเป็นการขยายพันธุ์พืชที่ทำกันในห้องปฏิบัติการ จึงสามารถผลิตพันธุ์พืชได้ทุกวันทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน แล้วแต่การจัดการนะคะ มีพืชอยู่หลายชนิดทีเดียวล่ะค่ะที่สามารถจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ อย่างเช่น พืชไร่ พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น รวมถึงไม้ดอกไม้ประดับด้วยล่ะค่ะ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานเราก็จะเริ่มจากการคัดเลือกต้นพันธุ์พืชที่มีคุณลักษณะที่ดีคือให้ผลผลิตสูง แล้วก็ต้านทานต่อโรคสำคัญเฉพาะของพืชแต่ละชนิดนำมาฟอกฆ่าเชื้อให้ปลอดจากเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือแบคทีเรีย แล้วเราจะนำมาขยายเพิ่มปริมาณในอาหารสังเคราะห์ให้ได้ปริมาณต้นมากเท่าที่ต้องการที่จะผลิต แล้วเราก็จะนำมาสร้างเป็นต้นพืชที่สมบูรณ์ คือต้นที่มียอดแล้วก็ต้นที่มีราก หลังจากนั้นเราจะนำออกปลูกในโรงเรือน และนำส่งออกปลูกยังศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงซึ่งกระจายอยู่ตามต่างจังหวัดในแปลงปลูกก่อนที่จะแจกจ่ายสู่เกษตรกรต่อไป
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะก็เป็นวิธีเดียวที่ขยายพันธุ์พืชให้ได้ต้นพันธุ์พืชที่ปลอดโรคได้ถึง 100% ทีเดียวล่ะค่ะ ในขณะที่การขยายพันธุ์ด้วยวิธีอื่นนั้นไม่สามารถจะยืนยันความปลอดโรคต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ยังสามารถตรวจสอบและควบคุมการกลายพันธุ์ได้อีกด้วย จึงมั่นใจได้เลยล่ะค่ะว่าต้นพันธุ์พืชที่ได้จากวิธีการดังกล่าว จะมีลักษณะเหมือนกับต้นแม่ทุกประการนะคะ และยังทำให้ได้พันธุ์พืชที่มีอายุเท่าๆกัน การเจริญเติบโตก็เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ผลผลิตที่ได้ก็จะมีอายุขนาดสีสันใกล้เคียงกันมากค่ะ